กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของโศกนาฏกรรมทางความรักกันเพื่อนหลอกให้รักให้รออยู่หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รักรักจนเกินถอนตัวถอนใจแค่ขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอจะร้องทำไมนะเพื่อนๆก็ไม่ทักผมนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเธอเองมีชื่อว่าผอ.เหมียวกันเพื่อนอายุอานามก็น้อยๆเลยกันเพื่อน41ปีเธอเองเป็นหญิงสาวหน้าตาดีกันเพื่อนไปคบหากับผอ.กันเพื่อนชื่อว่าผอ.เขี้ยวผอ.รักกับผอ.กันเพื่อนส่วนตัวแอดมินเองรักกับน้องเมียไม่ใช่นะคนละเรื่องตัวของผอ.เหมียวกับผอ.เขี้ยวนะครับเขาคบหาดูใจกันได้ประมาณ 3-4 ปีไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเพื่อนไม่ได้มีบุตรด้วยกันสองคนนี้คบหากันแบบลึกซึ้งกันเพื่อนอยู่กินกันฉันสามีภรรยาวันดีคืนดีสองคนนี้ก็มีปัญหากันกันเพื่อนละหองละแหงกันเลิกลากันทีนี้ตัวของผอ.เหมียวกันเพื่อนเขาเองไปจ้างทนายคนหนึ่งชื่อว่าทนายป้อมเพื่อมาจัดการเรื่องนี้นะเนื่องจากว่าผอ.เขี้ยวกันเพื่อนต้องการจะแบ่งสมบัติก่อนหน้านั้นตัวของผอ.เขี้ยวไปสร้างเรือนหอไว้ที่บ้านของผอ.เหมียวกันเพื่อนอยากจะแบ่งสมบัติในส่วนนี้อยากจะได้เงินคืนก็เลยฟ้องร้องกันประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้กันเพื่อนตัวของผอ.เหมียวดันไปมีผัวเพิ่มนั่นก็คือทนายป้อมกันเพื่อนไม่รู้ว่าไปจ้างทำคดีความกันแบบไหนตัวของผอ.เหมียวกับทนายป้อมก็เลยแต่งงานกันมันเหมือนผีซ้ำด้ามพลอยมันเหมือนคนกระเจียวเล็กไปได้จิ๋มใหญ่กันเพื่อนมันไม่ลงตัวสักอย่างตัวของผอ.เขี้ยวรู้สึกโมโหกันเพื่อนถูกฟ้องคดียังไม่พอถูกแย่งเมียไปอีกต่างหากเขาก็เลยตัดสินใจล้มโต๊ะกันเพื่อนเรียกแบบนี้ก็ไม่ผิดทำการสะสางบัญชีแค้นไปตามฆ่าผอ.เหมียวกับคนในครอบครัวรวมด้วยกัน4ศพหลังจากนั้นตัวของผอ.เขี้ยวก็ปลิดชีพตัวเองกันเพื่อนตายตกตามกันเรื่องราวของโศกนาฏกรรมความรักครั้งนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวของความรักระหว่างผอ.กับผอ.แล้วจบด้วยความตายเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นที่บ้านพัฒนากันเพื่อนตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษมีผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอเองมีชื่อว่านางสาวดวงเดือนโกกะพันธ์กันเพื่อนอายุ41ปีมีชื่อเล่นว่าเหมียวกันเพื่อนเป็นผอ.อยู่ที่โรงเรียนกันเพื่อนเธอเองมีอาชีพเป็นครูเป็นผอ.ผมขอเรียกสั้นๆว่าผอ.เหมียวก็แล้วกันถ้าจะให้ย้อนความเก่าคราวหลังจริงๆผอ.เหมียวแกเคยมีครอบครัวมาแล้วกันเพื่อนตัวของผอ.เหมียวนะก่อนหน้านั้นแกมีผัวมาแล้ว2คนกันเพื่อนคนแรกเป็นตำรวจผัวคนแรกไม่มีลูกด้วยกันหลังจากนั้นผอ.เหมียวก็เลิกลากับสามีไปจนกระทั่งมาพบรักใหม่เป็นตำรวจเช่นเดียวกันเป็นผัวคนที่2ของผอ.เหมียว ผอ.เหมียวมีลูกกับผัวคนที่2 1คนกันเพื่อนเป็นเด็กชายอายุณปัจจุบันนี้10 ขวบกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของผอ.เหมียวก็เลิกลากับสามีคนที่2ไปกันเพื่อนเธอเองเป็นโสดได้ไม่นานกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของผอ.เหมียวเป็นหญิงสาวหน้าตาดีกันเพื่อนเรียกว่าหน้าตาสวยแบบสุดๆเธอเองก็เลยมีชายเข้ามาจีบมากหน้าหลายตาอยู่พอสมควรแต่สุดท้ายท้ายสุดหวยไปออกที่ผอ.เขี้ยวกันเพื่อนผอ.เขี้ยวมาจีบผอ.เหมียวเมื่อผอ.เจอผอ.ก็เลยตกหลุมรักกันกันเพื่อนตัวของผอ.เขี้ยวเองนะเขามีชื่อจริงๆว่านายปัทวีมีบางกันเพื่อนอายุณปัจจุบันนี้52 ปีเขาเองไม่ใช่คนละแวกบ้านเดียวกันกับผอ.เหมียวกันเพื่อนตัวของผอ.เขี้ยวเองเขาอยู่ที่บ้านโนนเสน่ห์กันเพื่อนตำบลหนองบอนอำเภอปราโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นี่คือบ้านพักของผอ.เขี้ยวกันเพื่อนสองคนนี้คบหากันแบบบางๆในระยะแรกไปมาหาสู่กันบ้างกันเพื่อนจนกระทั่งเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วสองคนนี้ก็เลยตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันกันเพื่อนเปิดเส้นทางรักระหว่างผอ.เขี้ยวกับผอ.เหมียวกันเพื่อนบ้านของสองคนนี้อยู่ห่างกันประมาณ100 กว่าโลกันเพื่อนตัวของผอ.เขี้ยวก็จะไปไปมามาระหว่างบ้านตัวเองกับบ้านผอ.เหมียวกันเพื่อนเมื่อความรักมันสุกงอมสองคนนี้ก็เลยตัดสินใจผูกข้อไม้ข้อมือกันกันเพื่อนตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนผัวเมียกันเพื่อนทีนี้ตัวของผอ.เขี้ยวนะครับเขาคิดว่าตัวของผอ.เหมียวน่าจะเป็นความรักครั้งสุดท้ายของเขาก่อนหน้านั้นผอ.เขี้ยวเขาเคยมีเมียมาแล้ว2คนกันเพื่อนเลิกลากันไปตัวของผอ.เขี้ยวเขามีลูกติดด้วยกัน2คนแต่ลูกเขาโตหมดแล้วกันเพื่อนทำงานทำการหมดแล้วตัวของผอ.เขี้ยวก็เลยเหมือนคนโสดกันเพื่อนเมื่อคบหากับผอ.เหมียวเขาก็เลยทุ่มแบบสุดตัวทุ่มแบบสุดกำลังกันเพื่อนมีการนำเงินจำนวนหนึ่งประมาณ 400,000 บาทไปร่วมสร้างเรือนหอกับผอ.เหมียวกันเพื่อนไปสร้างในพื้นที่บ้านของผอ.เหมียวกันเพื่อนตัวของผอ.เขี้ยวคิดว่าบ้านหลังนี้น่าจะเป็นเรือนหอเอาไว้ใช้อยู่ยามแก่เฒ่ากันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดมันไม่เป็นแบบนั้นกันเพื่อนด้วยระยะทางหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเนื่องจากว่าสองคนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดแค่ไปไปมามาหาสู่กันแบบบางๆกันเพื่อนนานๆเจอกันทีอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเดือนละครั้งสองครั้งลักษณะแบบนี้ความรักมันก็เลยละหองละแหงกันเพื่อนด้วยหน้าตาของผอ.เหมียวกันเพื่อนเขาเองเป็นหญิงสาวหน้าตาดีผอ.เขี้ยวก็เลยเกิดอาการหึงหวงกันเพื่อนแถมอายุยังห่างกันอยู่พอสมควรกันเพื่อนห่างกันตั้ง10 ปีตัวของผอ.เหมียวเองอายุแค่40 ปีกันเพื่อนเรียกว่าเป็นแม่ไม้ทรงเครื่องเรียกว่าหน้าตากำลังสาสวยถ้าเป็นกะทิก็กำลังแตกมันกันเพื่อนส่วนตัวของผอ.เขี้ยวอายุ50 กว่าปีกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นไม้ใกล้ฝั่งกันเพื่อนกระเจียวเยี่ยวออกไปไม่รู้จะพ้นขาหรือเปล่ากันเพื่อนตรงนี้เองมันก็เลยเกิดช่องว่างระหว่างวัยกันเพื่อนตัวของผอ.เขี้ยวก็เลยเกิดอาการระแวงเมียตัวเองกันเพื่อนคิดว่าเมียตัวเองน่าจะมีคนใหม่คิดว่าเมียตัวเองน่าจะคบซ้อนก็เลยเกิดการทะเลาะกันในการทะเลาะกันแต่ละครั้งก็จะมีการลงไม้ลงมือกันเพื่อนบางแหล่งข่าวบอกว่าตัวของผอ.เขี้ยวมีการทำร้ายตัวของผอ.เหมียวอยู่เรื่อยๆกันเพื่อนมีการบีบคอมีการตบตีเนื่องจากความหึงหวงกันเพื่อน ตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจในข้อมูลของส่วนนี้เนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตเขาไม่มีสิทธิ์พูดเป็นเพียงข้อมูลจากเพื่อนๆร่วมงานเท่านั้นกันเพื่อนทีนี้ตัวของผอ.เขี้ยวนะเมื่อทำแบบนี้บ่อยๆนะตัวของผอ.เหมียวเขาก็ไม่ทนกันเพื่อนศักดิ์ศรีความเป็นคนมันมีอยู่กันเพื่อนอยู่ดีๆมาตบมาตีเขาเขาก็เลยตัดสินใจขอแยกทางกับผอ.เขี้ยวกันเพื่อนผอ.เขี้ยวเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพื่อนถ้าหากจะแยกย้ายกันตรงนี้เขาก็ยอมรับได้สุดท้ายท้ายสุด2คนนี้ก็เลยห่างกันกันเพื่อนประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้กันเพื่อนคือตัวของผอ.เขี้ยวเขาอยากได้เงินคืนเงินประมาณ 400,000 บาทที่เขาไปสร้างเรือนหอกันเพื่อนเขามองว่าเงินส่วนนี้เป็นเงินของเขากันเพื่อนการสร้างเรือนหอตรงนี้เขามีส่วนร่วมเขาก็เลยอยากได้เงินคืนถ้าได้เงินคืนมามันก็จบเจ้าไม่เล้าหรือกันเพื่อนแต่ว่าตัวของผอ.เหมียวเขาไม่ยอมคืนกันเพื่อนเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้สร้างในที่ดินของเขาเขามองว่าเป็นทรัพย์สินของเขาแล้วไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันอีกต่างหากกันเพื่อนเกิดการฟ้องร้องในชั้นศาลกันเพื่อนตรงนี้เองมีการฟ้องร้องกันในระหว่างที่ฟ้องร้องกันอยู่นี่เองนะตัวของผอ.เหมียวเองนะได้ไปคุยกับทนายคนหนึ่งกันเพื่อนทนายคนนี้มีชื่อว่านายปรมัตถ์สามัญกันเพื่อนอายุ 39 ปีชื่อเล่นว่าป้อมผมขอเรียกสั้นๆว่าทนายป้อมก็แล้วกันทนายป้อมเองมาทำคดีให้กับผอ.เหมียวกันเพื่อนในการฟ้องร้องแบ่งทรัพย์สินกับผอ.เขี้ยวกันเพื่อนตรงนี้เองไม่รู้ว่าไปทำคดีกันอีท่าไหนไปจ้างกันแบบไหนกันเพื่อนตัวของผอ.เหมียวกับทนายป้อมดันมาคบกันกันเพื่อนเรียกว่าทำคดีไปคดีมากลายเป็นผัวเมียกันซะงั้นกันเพื่อนพอผอ.เขี้ยวรู้ว่าตัวของผอ.เหมียวมีการคบหากับทนายป้อมตรงนี้เองเขาก็เลยออกลูกซีเลงกันเพื่อนมีการทำใบปลิวมาแจกชาวบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของผมห้ามใครมาอยู่เนื่องจากว่าตอนนั้นความสัมพันธ์ระหว่างทนายเหมียวกับทนายป้อมไม่ใช่นะความสัมพันธ์ระหว่างผอ.เหมียวกับผอ.ป้อมมันเริ่มเบ่งบานเริ่มมีการโพสต์รูปคู่ด้วยกันกันเพื่อนเริ่มพากันเข้าบ้านตัวของผอ.เขี้ยวเขาก็เลยไม่พอใจกันเพื่อนจู่ๆพาชายชู้เข้าบ้านจู่ๆพาผัวใหม่เข้าบ้านเขาก็เลยมีการทำใบปลิวมาโพสต์ประจานลักษณะเป็นการหมิ่นประมาทกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับตัวของผอ.ป้อมและทนายเหมียวก็เลยนำเรื่องราวนี้ไปฟ้องกับศาลอีกหนึ่งกระทอกกันเพื่อนแถมมีการไปร้องเรียนกับต้นสังกัดของผอ.เขี้ยวให้มีการตรวจสอบด้านจริยธรรมด้านวินัยอีกต่างหากกันเพื่อนเรียกว่าโดนสองกระทอกโดนสองทางกันเลยทีเดียวกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเรื่องของการฟ้องร้องแบ่งทรัพย์สินตรงนี้ตัวของผอ.เขี้ยวแพ้ไปกันเพื่อนเนื่องจากว่าไม่มีทะเบียนสมรสศาลก็เลยยกทรัพย์สินนี้ให้เป็นของผอ.เหมียวกันเพื่อนแพ้นั้นเขาแพ้ไปกันเพื่อนส่วนเรื่องของการฟ้องร้องทางหมิ่นประมาทเรื่องของการฟ้องร้องเกี่ยวกับวินัยตอนนี้เองยังอยู่ในชั้นศาลกันเพื่อนชีวิตของผอ.เขี้ยวตอนนั้นเองประเดประดังไปด้วยปัญหากันเพื่อนฟ้องแบ่งสมบัติกับเมียก็ไม่ได้กันเพื่อนแพ้ยับกันเลยทีเดียวแถมยังถูกร้องเรียนมีคดีหมิ่นประมาทในศาลอีกต่างหากกันเพื่อนเมื่อเส้นทางชีวิตของผอ.เขี้ยวเป็นแบบนี้เหมือนเขาไม่มีทางไปเหมือนเขามืดแปดด้านกันเพื่อนเขาก็เลยตัดสินใจทำอะไรบางอย่างลงไปกันเพื่อนก่อนหน้านั้นเขามีการลาออกจากการเป็นผอ.กันเพื่อนช่วงประมาณเดือนมิถุนายนเขามีการลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีผลช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากันเพื่อนแถมมีการเขียนพินัยกรรมไว้เรียบร้อยกันเพื่อนมีการแจกแจงสมบัติเหมือนว่าเขาเตรียมการทำอะไรบางอย่างกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเรื่องราวนี้มันก็จบด้วยโศกนาฏกรรมกันเพื่อนในวันที่ 22 กรกฎาคมปีพ.ศ. 2567 กันเพื่อนตัวของผอ.เขี้ยวตัดสินใจขี่รถมาจากบ้านตัวเองกันเพื่อนมุ่งหน้ามาที่บ้านพัฒนาบ้านของผอ.เหมียวกันเพื่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ 21 นาฬิกากันเพื่อนตัวของผอ.เขี้ยวมาพร้อมกับปืนคู่ใจเป็นปืนลูกซองยาวกันเพื่อนเขาเองมาดูลาดลาวได้สักระยะหนึ่งกันเพื่อนขี่รถวนไปวนมาบริเวณบ้านของผอ.เหมียวกันเพื่อนซึ่งเขาเองเป็นคนในพื้นที่ก็ว่าได้กันเพื่อนเขาอยู่ที่นี่มานานสองนานรู้ทางหนีทีไล่อยู่พอสมควรตัวของผอ.เขี้ยวเขาไปซุ่มอยู่บริเวณรั้วบ้านกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะตัวของผอ.เหมียวและทนายป้อมกันเพื่อนกำลังนั่งสังสรรค์กำลังนั่งกินข้าวอยู่บริเวณหน้าบ้านกำลังมีความสุขกันเพื่อนบ้านก็อยู่แบบฟรีๆกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นข้าวใหม่ปลามันมีบ้านหลังใหญ่อยู่มันก็มีความสุขดีกันเพื่อนนั่งกินข้าวกันอยู่ประมาณ 4-5 คนตัวของผอ.เขี้ยวเขาเห็นภาพบาดตาและบาดใจกันเพื่อนชี้ชาพาผัวใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านเราสร้างไว้ตรงนี้เองเขารับไม่ได้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเขาก็เลยตัดสินใจก่อเหตุใหญ่ขึ้นกันเพื่อนข้อมูลบางๆตรงนี้มีมาเล่าให้ฟังกันเพื่อนมีการวิเคราะห์บอกว่าตัวของผอ.เขี้ยวเองน่าจะซุ่มดูอยู่นานสองนานหลังจากนั้นเขาได้สบโอกาสกันเพื่อนวิ่งออกมาจากรั้วข้างบ้านวิ่งไปยังวงข้าวที่ผอ.เหมียวกับทนายป้อมกำลังนั่งกินอยู่เขาสาดกระสุนไปแบบไม่ยั้งกันเพื่อนกดไป8นัดแรกกันเพื่อนตรงนี้เองยิงกลางวงข้าวกันเลยทีเดียวกันเพื่อนตุ้ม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 นี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของผอ.เขี้ยวกันเพื่อนพอสิ้นเสียงปืนตรงนี้ปรากฏว่ามีคนตาย3คนในชุดแรกกันเพื่อนคนแรกก็คือทนายป้อมกันเพื่อนเขาเองกำลังหันหลังให้กับรั้วกันเพื่อนตรงนี้เองเขาถูกยิงเข้าบริเวณท้ายทอยหัวกระจายกันเลยทีเดียวคนที่2นั่นก็คือนางหยกมณีโกกพันธ์กันเพื่อนอายุ 66 ปีเป็นแม่ของผอ.เหมียวกันเพื่อนถูกยิงเข้าบริเวณศีรษะเช่นเดียวกันกันเพื่อนคนที่3ก็คือนายบุญเรื่อนอภัยพงษ์กันเพื่อนอายุ 61 ปีคนคนนี้เป็นน้องเขยของแม่ผอ.เหมียวกันเพื่อนวันนั้นเองเขาดันมานั่งกินข้าวอยู่ในบ้านของผอ.เหมียวเขาก็เลยถูกยิงไปด้วยกันเพื่อนกระสุนเจาะเข้าที่บริเวณศีรษะเช่นเดียวกันในจังหวะนั้นเองนะตัวของผอ.เหมียวยังไม่ตายกันเพื่อนเขาตัดสินใจวิ่งเข้าไปในบ้านกันเพื่อนซึ่งในบ้านหลังนี้มีลูกชายวัย10 ขวบของเขาอยู่เขาบอกให้ลูกชายของเขาวิ่งเข้าไปแอบในห้องน้ำกันเพื่อนตัวของผอ.เหมียววิ่งเข้าไปในบ้านกันเพื่อนด้วยความห่วงลูกให้ลูกไปแอบก่อนจังหวะนั้นเองผอ.เขี้ยวก็เข้ามาในบ้านกันเพื่อนหลังจากนั้นก็สาดกระสุนไปอีกประมาณ3นัดกันเพื่อนตูมตุ้มตุ้มนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของผอ.เขี้ยวกันเพื่อนเจาะไปที่บริเวณท้ายทอยเจาะไปที่บริเวณศีรษะของผอ.เหมียวกันเพื่อนทำให้ผอ.เหมียวเองเสียชีวิตอยู่กลางบ้านกันเพื่อนหลังจากก่อเหตุเสร็จนะตัวของผอ.เขี้ยวเขาก็ขี่รถเก๋งของเขาหนีไปกันเพื่อน จังหวะนั้นเองนะลูกชายของผอ.เหมียวซึ่งแอบอยู่ในห้องน้ำตัดสินใจวิ่งออกมาจากห้องน้ำกันเพื่อนพอสิ้นเสียงปืนพอเหตุการณ์สงบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านกันเพื่อนมีการออกไล่ล่าฆาตกรรายนี้นั่นก็คือผอ.เขี้ยวกันเพื่อนผอ.เขี้ยวเองเขาขับรถมุ่งหน้ามาที่บ้านเกิดเมืองนอนของเขาที่อำเภอประโคนชัยกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองศรีสะเกษตอนนั้นเองเขาได้รับแจ้งจากคนในหมู่บ้านกันเพื่อนว่ามีการฆาตกรรมว่ามีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นในพื้นที่แล้วคนร้ายกำลังหนีไปกันเพื่อนเขาก็เลยมีการวิทยุประสานไปยังตำรวจหน่วยต่างๆในพื้นที่เพื่อออกไล่ล่าคนร้ายกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ประโคนชัยก็ได้รับแจ้งเช่นเดียวกันกันเพื่อนเมื่อรู้ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่ศรีสะเกษแล้วคนร้ายมุ่งหน้ามาที่ประโคนชัยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ประโคนชัยก็เลยออกไปปิดล้อมออกไปไล่ล่าตัวของผอ.เขี้ยวกันเพื่อนตัวของผอ.เขี้ยวเขาขี่รถมาแบบเนียนๆมาแบบดีๆกันเพื่อนขี่รถมาเรื่อยๆตำรวจเองก็ไล่ล่าไปเรื่อยๆกันเพื่อนมีการประกาศบอกให้หยุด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 ก่อนตรงนี้คุยกันได้กันเพื่อนแต่ผอ.เขี้ยวเขาไม่หยุดกันเพื่อนเขาขี่รถมาเรื่อยๆนะครับจนถึงบริเวณสี่แยกพินทองกันเพื่อนตั้งอยู่ที่ตำบลไพศาลอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เกือบจะถึงบ้านเขาอยู่แล้วกันเพื่อนตัวของผอ.เขี้ยวเองตัดสินใจหักรถลงข้างทางข้างซ้ายกันเพื่อนเขาไปจอดนิ่งๆตอนนั้นเองตำรวจก็ปิดล้อมกันเพื่อนเนื่องจากว่าผอ.เขี้ยวเขาเพิ่งไปก่อเหตุยิงคนตายมาตรงนี้เองตำรวจก็ไม่กล้าผีผามกันเพื่อนกลัวว่าจะลักลั่นกลัวว่าจะโดนยิงสวนกลัวตายเหมือนกันกันเพื่อนตำรวจเองก็ปิดล้อมกันแบบบางๆกันเพื่อนคลึงพื้นที่ไว้ดูสถานการณ์ไว้ก่อนจังหวะนั้นเองนะครับตัวของผอ.เขี้ยวตัดสินใจปลิดชีพตัวเองด้วยปืนกระบอกเดียวที่เขาไปก่อเหตุมาตายตกตามกันกันเพื่อนเอาปืนจ่อศีรษะเปี้ยงเดียวเท่านั้นหลังจากนั้นตัวของผอ.เขี้ยวก็ขาดใจตายในรถตัวเองกันเพื่อนสิ้นสุดเส้นทางรักสิ้นสุดเรื่องราวของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ทำเองเจ็บเองจบเองกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับเส้นทางรักที่โคตรอีลุงตุงนางของผอ.เหมียวกับผอ.เขี้ยวกันเพื่อนเรื่องราวนี้ไม่รู้จะบรรยายยังไงต่อกันเพื่อนเนื่องจากว่าตอนนี้ผมเจ็บคอให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองมันไม่มีอะไรจะบรรยายต่อจริงๆกันเพื่อนในเมื่อคนก่อเหตุก็ตายไปแล้วคนที่มีส่วนร่วมก็ตายไปแล้วกันเพื่อนก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมของคนกลุ่มนี้ก็แล้วกันกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวของโศกนาฏกรรมความรักครั้งนี้กันเพื่อนจบด้วยความตายตายแบบสมบูรณ์กันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้เพื่อเตือนใจจะรักใครชอบใครก็เผื่อใจเจ็บไว้บ้างกันเพื่อนรักได้ชอบได้แต่อย่าแบบ 100% กันเพื่อนเผื่อใจเจ็บไว้บ้างเผื่อเขาเปลี่ยนไปเผื่อมีอะไรข้างหน้ามันจะได้ไม่จบแบบเรื่องราวนี้กันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม